มาแล้วนะคะปั๊มอนาคอนด้า10 นิ้วนะคะ นี่นะคะ10 นิ้ว พี่จีนใส่โลโก้เจ๊ทุกกล่องเลยนะคะให้เรียบร้อย มาเอา10 นิ้วตัวนี้ลองชั่งกิโลดิน้ำหนักเท่าไหร่ เพลามาแล้วนะคะ10 นิ้วจะเพลาเฉพาะ10 เมตรเท่านั้นนะคะอันนี้จะยาว12 เมตร10 เมตร10 นิ้วน้ำหนักอยู่ที่ 27.22 นะคะ 27.22 ลองเปิดยกลงมาช่วยกัน ยกลงมาลัง แบบนี้นะคะนี่ติดโลโก้ให้เจ๊ทุกกล่องเลย นี่เลย หนึ่งกล่องมีอะไรบ้าง มีหัวปั๊มหนึ่งแล้วก็มูเล่หนึ่ง เอาลังไปไว้ข้างหลังเลยตรง นี่ หนึ่งกล่องมีแค่3 ชิ้นแค่นี้นะคะมีหัวปั๊ม เอาอย่าไปชิดลังเลย นี่หน้า10ตลับเมตรมา วัดดูซิ หน้า10หน้า10กว้างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ทางน้ำออกนะคะ10 นิ้วทางน้ำออกจะอยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะคะ ขยับลงอีกรัศมีมันอยู่ตรงกลางจ้ะ ขยับลงนิดนึงของธง ได้8 นิ้วครึ่งนะคะทางน้ำออกอย่าดราม่าว่าซื้อ10ทำไมไม่ได้10เขาดูกันตรงไหนเขาดูกันตรงนี้อีกรังที่2นี่เจ๊แกะแล้วนะคะถอดใบพัดออกมา อุปกรณ์มันอย่างนี้นี่ร้านเจ๊โหดชัดเจน คือ บอกหมดจะได้จบข้ออาหารหลังเลยวัด ใบพัดนี่จะเป็น10 นิ้วนะคะจะเป็นใบพัด เหล็ก รอวัดเลยได้เท่าไหร่ นี่ใบพัดได้เท่าไหร่จ๊ะ
10 นิ้วครับ
10 นิ้วเป๊ะนะคะเนี่ยค่ะ10 นิ้ว10นะคะ10 นิ้วนะคะ เป็นปั๊มที่หน้าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะในตอนนี้อนาคอนด้าหน้า10นี่ อุปกรณ์ถ้าจะถอดใบพัดออกคือต้องถอดไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียก
ตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาทางหัวปั๊มนะคะ อุปกรณ์1ชุดมีแค่นี้นะคะนี่ใช่เลยและรุ่นใหม่นะคะ จะมีข้อต่อมาให้ ข้อต่อสำหรับเพลาถ้าเพลาขาด จะเป็นเกลียวอย่างดีนะคะไม่ต้องออก ยาก แล้วก็เวลาหมุนเข้า ตุ๊กตาวินมูเล่ก็จะหมุนเพลาเข้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ง่ายนะคะ โอเค ใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้10 นิ้วมาแล้วนะคะ10 นิ้ว1ชุดจะมีแค่นี้นะ แล้วก็เพลา10 เมตร ต่อวิดีโอนะคะ ที่แจ้งปั๊มอนาคอนด้า10 นิ้วแล้วนะคะเพลาเฉพาะ10 เมตรเนี่ย เฉพาะรุ่นนะคะ ใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้ รุ่นอื่นก็มาใส่กับเราไม่ได้ ถ้าเป็นปั๊มอนาคอนด้าเพลา10 เมตร12 เมตรนู่นน่ะ รุ่นเก่าก็คือกองอ้อเยาะอยู่นู่น แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินตัว10 นิ้วเนี่ย เพลาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเกลียว เพลาเป็นเกลียวนะคะ คือหมุนเข้าประกอบได้ง่ายดายเลยนะคะ ลองประกอบดิ เอาหัวมาประกอบให้ ลูกค้าดู เดี๋ยวลองกลางแล้วก็จะประกอบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ชมการประกอบปั๊ม10 นิ้วค่ะ ลองกลางแล้วก็ เฉพาะปั๊มอนาคอนด้า10 นิ้วนะคะ เพลาเขาก็จะมีแค่10 เมตร อนาคตอาจจะซื้อเบอร์เล็กมาให้ หมายถึงว่าเพลาเบอร์5 เมตรอย่างเงี้ยมา แต่ตอนนี้คือมาคือ10 เมตร ใช้ร่วมกันกับไอ้ตัวปั๊มอนาคอนด้า6 นิ้ว8 นิ้ว4 นิ้วรุ่นที่เจ๊นำเข้ามาไม่ได้นะคะ อันนี้เพลาเฉพาะรุ่น หัว เพลายาว10 เมตรนะ แล้วก็ ลองเอาหัวประกอบก่อนดิ อยู่ไหน ปอกยาว ประกอบ หัวปั๊ม เอาชุดปั๊มจริงเลย เอาปั๊มตัวนั่น อันนี้อุปกรณ์ที่เราแกะ แยกชิ้นส่วนให้ดูนะคะ ร้านเจ๊โหดจะเป็นอย่างนี้ แต่คือ1ชุดเนี่ยจะมีแค่ลัง หัวปั๊มเพลาแล้วก็ วินมูเล่ อุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนี่ แกะออกมาก็คือได้แค่นี้ อันนี้ตัวรองจานตะแกรงหัวกะโหลกใบพัดเป็น เหล็กหล่อ10 นิ้ว วัดให้แล้ว ทางน้ำออกจะ เป็น8 นิ้วครึ่งนะคะ ปริมาตรน้ำก็ 200,000 ถึง 800,000 ลิตร แล้วแต่กำลังเครื่องของใคร ประกอบทางปอกยาว ปอกยาว เข้าหัวปั๊มประกอบผิดชีวิตเปลี่ยน เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย10 นิ้วจะเป็นรุ่นพิเศษเพลาเฉพาะรุ่นเท่านั้น ใส่เพลารุ่นอื่นไม่ได้ เดี๋ยวรอบหน้าเจ๊จะสั่งเพลา5 เมตรมาให้ สำหรับคนอยากต่อ15หรือจะเพลา2 เส้นก็เป็น20 เมตรไปเลย การประกอบเอาปอกยาว เข้าหัวปั๊มปอกสั้นเข้าตุ๊กตาวินมูเล่ แล้วแต่ผู้ใดที่เอิ้น ประกอบให้ดูนะคะ ปอกยาวนะคะ ปอกยาวนะคะ เข้าปั๊มเป็นเกลียวเลย ง่ายนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องมี น็อต ใช่ไหมไม่ต้องใส่น็อต
ใช่
นี่ค่ะ วิธีการประกอบหมุนเกลียว ง่ายๆเลยนะคะ ไปคนเดียวนี่สบายบือเลยค่ะ นี่ ขันเข้าเพราะว่าเป็นเกลียวนะคะเกลียวประกอบเข้าหัวปั๊ม ประกอบง่ายๆแบบนี้เลย ก่อนที่จะใช้งานอย่าลืมอัดจระบีนะคะกะว่าสูบน้ำ2 วันครั้ง ก่อนใช้งานก็อัดซ้ำนะคะโรงงานเขาอัดมาแค่ ให้เนี่ยก็แค่นิดหน่อยนะคะ ต้องหมุนหัวปั๊มหรือหมุนแค่สลิงใช่ไหม
คีมล็อกสองตัว
วิธีการประกอบนะคะก็แนะนำให้ใช้ประแจ2ตัวตัวหนึ่งจับให้นิ่งตัวหนึ่งหมุนวิ่งไปทางซ้ายนะคะทางขวาดีเนาะ หมุนเข้าแบบนี้นะคะให้แน่นถ้าทำคนเดียวก็ปล่อยครีมติดกับฝาอย่างนี้จับคนเดียวได้เลยนะคะเนี่ย นี่พี่เขาจับช่วยเฉยเนี่ยอันนี้คือขันหมุนคนเดียวนะคะทำให้ดูชัดๆนะคะทำคนเดียวได้ ระดับปั๊มยาว10 เมตรเนี่ยทำคนเดียวได้ไม่ใช่ง่ายนะคะ ต้องรุ่นอนาคอนด้าเพลา10 เมตรเลยแนะนำ ไม่ว่าจะเป็น4 นิ้ว6 นิ้ว8 นิ้ว10 นิ้วเรามาครบแล้วนะคะ จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้10 นิ้วมาแล้วนะคะใครจะซื้อรีบนะคะประกอบเข้าไปแบบนี้นะคะ พอหมุนสุดยังใกล้สุดยัง แน่นแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะฝั่งทาง ลงน้ำต้องมีประเกนประเกนด้านบนไม่ต้องมีก็ได้ใส่เลย ประกอบล็อกน็อต พยายามทำคนเดียววิดีโอเขาจะได้รู้ว่าไปคนเดียวได้ไม่ต้องพกเมียไปด้วย อันนั้นก็แค่จับช่วยเป็นกำลังใจให้ธงไป นี่นะคะ ใส่ประเกน100 น็อต3ตัว ใส่ให้ได้ พอขันน็อตเสร็จ3ตัวนะคะ เราก็จะไปประกอบตุ๊กตามูเล่ด้านหน้าเอาเฮ้ยเดี๋ยวมาดึงตลับเมตรไปเลย วัดตั้งแต่หัวปั๊มนะคะเฉพาะเพลาเนี่ยมันจะประมาณ9 เมตร 50วัดหัวเพลาเลย เลข0นะน้อง 10 นิ้วนะคะ วัดตั้งแต่หัวเพลานะคะ ไปให้สุดดึงเพลาให้ตรงๆหน่อย เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาไปประกอบนะคะ เลข0นะห้ามขี้โกงนะ
ศูนย์ครับ
ขี้โกงไหม ได้10 เมตรหรือเปล่า นี่นะคะ10 เมตรนะคะ10 เมตรนะคะ โอเค ประกอบตุ๊กตาเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ไปเทสทดสอบให้ดูนะคะน้ำแรงกี่วิ เต็มถัง200 ลิตร กี่วินาทีเต็มถัง 1,000 ลิตรค่ะ ต่อไปประกอบตุ๊กตามูเล่เข้านะคะ ปอกสั้นย้ำว่าปอกสั้นนะคะ มันจะเลื่อนปอกออกไปได้แล้วก็ดึง สลิงออกมาหมุนเข้าเลย ประกอบคนเดียวได้ง่ายนะคะเพลา10 เมตร ถามลูกค้าแล้วนะคะท่อพญานาคยาวๆ10 เมตรก็ต้องยกกันประมาณ 2-3 คนนะคะ นี่ขดม้วนเพลา ไปได้เลย หมุนเข้าแค่นี้ค่ะ10 นิ้วรุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องใช้น็อตล็อก หมุนเข้าเป็นเกลียวประกอบได้ง่ายกว่ารุ่นเดิมค่ะ น็อต3ตัวเหมือนกันค่ะ ประกอบแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยน็อต3ตัว ไม่ต้องมีประเกนกันน้ำก็ได้นะคะ ฝั่งข้างบนไม่ได้ลงน้ำ คงจะมีแค่ เปียกเหงื่อ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ น็อต